မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတင်းသဵင်ႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉတင်းလၢႆ။
မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ตะลอค่ะนะ ตะลอไม่ได้มา มากับน้องจามเช่นเคย ทักทายกล้องหน่อยเด้ เอารุ่นอะไร ถามรุ่นอะไร มาเลือกกรอบโทรศัพท์นะครับ น้องจามคำอีกเช่นเคย นี่นะ เออนะฮะ เสียใจด้วย พอดีเราไม่ได้ใช้ iPhone มี Redmi Note 9S ไหมครับ Redmi ไม่มีค่ะ นะ Vivo เนาะ เฮ้ย Vivo เนี่ย Oppo เนาะ ของน้องเป็น Oppo นี่ สวยเยอะมากเลยครับ สรุปว่ายังไม่ได้นะครับ มี Redmi ไหมครับ Redmi Note 9S อะ สรุปแล้วยังไม่ได้ติดนะครับ ไม่มี เงียบเหงามากเลยครับ ตอนนี้ น้องจามมาเลือกกรอบโทรศัพท์
ราคาค่ะ มี 100 100 กว่า อันนี้ 170 บาทค่ะ
170 บาท ถ้าจะเอาอันนี้ เนี่ย น้อง A53 เอานี่เลย สวยดี
อันนี้ใช่หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ 170 ค่ะ
170
แบบนี้ 150
อันสวยๆ เสือกแพงอีกนะ
ใช่ มันจะดีกว่าเนี้ย
เอาไหม ตัดสินใจเอาไหม
ใส่ก็ได้นะคะ มาเลย แบบนี้ 120 บาท อันนี้
อยากได้ Redmi
ไม่มีอะ ไม่มีนะคะ ไม่มีเลย
คนยังไม่ค่อยเยอะ เสื้อเนี่ย มันยังไม่ค่อยได้ใช้ วันนี้น้องจามมาท่าล้อนะครับ
บรรยากาศที่เงียบเหงามากเลยค่ะ
หลังโควิดก็เหงามาก นี่ตรงนี้มีเซเว่นด้วย ไม่ใช่เซเว่นธรรมดานะครับ อ่านว่าอะไรวะ มันได้กินอ่ะ
ฟิตเนส
อ๋อ เป็นฟิตเนส
ไม่รู้บ้างนะ
ฟิตเนสอะ กาแฟลดน้ำหนักเหรอ เดินมาจะได้หนึ่งรอบแล้วครับ วันนี้จะเป็นโซนของผ้านะฮะ ตุ๊กตาน่ารัก รถพี่อันเน่เหรอ เหมือนเนาะ เพิ่งออกมาจากโชว์รูมมั้ง เย็นตาโฟ อันนี้คือทางเข้าตลาดสันทรายท่าขี้เหล็กนะครับ เรากำลังจะไปซื้อของกัน เสียงอะไรอะ เสียงเขาตัดเหล็กนะฮะ ผมมาพร้อมกับน้องสาวเช่นเคยครับผม ผิดทาง รถขวางทาง ทางเดิน โดนละ โดน โดน โอ้ เฉียดไปนิดนึง นี่ครับ มากับน้องสาวครับ เลือกอะโวคาโดกินนะ เอาไหน ต้องบีบดูก่อนนะ
นี่ไง
ปิด สองลูกดิ
เอาลูกมันรีบๆ พอ เอามาไว้
โอ้
ลูก
ลูก 50
โล 50
โล 50 ก็เอาไปแล้วนะ
มาแล้วบอก ฮะ
สองลูกนะ มีตังค์มาแล้ว มีตังค์ปะล่ะ 30 ลูกละ 30 เดี๋ยวไปซื้อนมนะ 30 นะ มาจ่ายตลาดครับ เดี๋ยวถือให้ ช่วยถือให้ เท่าไหร่นะ 20 30 ใช่ไหม ป้าเขาขายให้นะ 30 เดินต่อไปครับ น้องครับ เดี๋ยว ตอนออกมากัน คนไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันสายแล้ว ตอนนี้ประมาณเที่ยง นี่อาหารประจำของน้องเขาเลย ข้าวซอย กินอะไรดีวะ
ลูกหยิบใส่เลย เอาอันไหนก็สี่อัน สองอัน 5 บาทแค่
ได้สี่อันนะ สอง
ซื้อนี้นะฮะ ข้าวโพด ข้าวโพดทอดกรอบ แล้วก็หอม หอม หอมใช่ไหม หอมทอดนะฮะ
จับค่ะ สี่อัน
เอานี่ด้วยฮะ
เอา สองอัน 5 บาท
สองอัน 5 บาท เอา 20 บาทด้วยเนาะ 20 บาทครับ เสร็จแล้วครับ แล้วตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปข้างในกันครับ แต่ว่าตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดินไป ถ้าเป็นตอนเช้านี่ถือว่าเดินเฉียดกันไปเลยนะฮะ ชืบ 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 ซ้ายหรือขวา ซ้าย โอ้ ไม่มีคน เออ นี่ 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 ที่ขายเนี่ย ตรงนี้ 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 ดอกไม้ นี่ไง ยาสีฟันตรงเนี้ย อ๋อ อะไรเดี๋ยว เอาคอลเกตเนี่ย สีดำๆ นี่ไง สุดเกลือ น่าจะแม่โทรมานะฮะ ตอนนี้เป็นผัก ขึ้นร้อย นี่ของเครื่องสำอางนะครับ ยาสีฟันคอลเกต
เอาไหมล่ะ
เอาอะ
เอานี่เหรอ
เออ อันนี้ไง
เกลือสมุนไพรไงเนี่ย
เออ
เอาแบบนี้ใช่ไหม
เอา มันเป็นแพ็คเนี่ย เห็นไหม
นี่เหรอ
เออ
นี่ก็เหรอ นี่ก็เหรอ
75 เอาเลย กิน ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ เราจะไปซื้อกินน้ำมะพร้าวก่อน
อ๋อ
ชื่อ น้ำมะพร้าวอะ เอาน้ำมะพร้าว
โอเลี้ยง
น้ำมะพร้าวครับ อ๋อ โอเค
โอเลี้ยงนี่เหรอ
อ๋อ
เอาน้ำมะพร้าว
กิโล
เอาน้ำมะพร้าวเลย
อ๋อ เปลี่ยนใจบ่อย
นี่ ขอถูก เอาดิ เอา
ลองชิมก่อน มันก็ชิมเลย แก้กระหายน้ำพอดีนะครับ หลังจากซื้อของเสร็จแล้วครับ ก็เดินกลับกันนะฮะ รถอยู่ไกลมาก ของ คือของเยอะมาก ตามติดชีวิตน้องจามคำ <laughs> น้องเคยดูรายการนั้นก่อน นี่ไง รถนะฮะ มาจอดไว้ตรงนี้ นี่นะครับ อะโวคาโดนะฮะ